วิดีโอนี้จะแสดงให้เห็นถึงเทคนิคในการใช้เครื่องมือเพื่อสร้างเส้นพาธ ที่มีความสะดวกสำหรับวัตถุที่มีรูปร่างทั้งเส้นตรงและเส้นโค้ง รวมทั้งเหลี่ยมมุมต่างๆหลายๆแบบรวมอยู่ด้วยกัน นั่นคือเครื่องมือ pen tool และเครื่องมือนี้ยังเหมาะกับความต้องการในการสร้างเส้นพาธที่แม่นยำ เพื่อให้ขอบของวัตถุนั้นดูเรียบคมชัดและสวยงาม ถ้าเพื่อนๆมือใหม่ยังไม่ได้ชมวิธีการใช้เครื่องมือ pen tool ที่ผมได้จัดทำไว้ก็สามารถชมได้จากวิดีโอชุด Photoshop cs6 สี่สิบ เทคนิคน่ารู้ Number สิบ เทคนิคการไดคัทภาพ หรือ Selection Tool เพื่อเป็นการปูพื้นฐานในการใช้เครื่องมือ Pen Tool สำหรับวิดีโอนี้จะเน้นการแสดงให้เพื่อนๆมือใหม่ได้รู้จักถึงเทคนิคในการสร้างเส้นพาธจากเครื่องมือ Pen Tool เพราะถึงแม้จะรู้วิธีการใช้เครื่องมือ Pen Tool แต่ถ้ายังขาดประสบการณ์ในการสร้างเส้นพาธด้วยเครื่องมือ Pen Tool นี้ ก็จะทำให้เกิดความล่าช้าและไม่สามารถสร้างเส้นพาธเพื่อเปลี่ยนให้เป็นเส้น selection ที่สมบูรณ์ เพื่อให้ได้ภาพของวัตถุที่สวยงามอย่างมืออาชีพได้ และหลังจากชมวิดีโอจบแล้ว เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดตัวอย่างรูปร่างที่ผมสร้างขึ้น เพื่อให้เพื่อนๆได้ใช้ในการฝึกฝน โดยผมจะแบ่งเป็นแบบที่มีแนวทางในการลากเส้นพาธ และแบบที่ไม่มีแนวทางในการลากเส้นพาธ สำหรับการฝึกฝนนั้นให้เพื่อนๆมือใหม่ฝึกฝนจากรูปแบบที่มีแนวทางในการลากเส้นพาธแสดงไว้ก่อน จากนั้นค่อยมาฝึกฝนที่รูปแบบที่ไม่มีแนวทางในการลากเส้นพาธ และเมื่อฝึกฝนไปเรื่อยๆ เพื่อนๆมือใหม่ก็จะเกิดความชำนาญขึ้นเอง รูปร่างที่หนึ่ง รูปร่างนี้จะเป็นพื้นฐานสำหรับเทคนิคในการสร้างเส้นพาธด้วยเครื่องมือ Pen Tool ซึ่งเปรียบเสมือนกับวัตถุที่มีรูปร่างซึ่งประกอบด้วยเส้นตรงเท่านั้น สำหรับเทคนิคในการใช้เครื่องมือก็เพียงคลิกลงไปยังจุดต่างๆที่ผมสร้างไว้ โดยเริ่มจากจุดที่หนึ่ง เรื่อยไปจนถึงจุดที่สิบ และกลับไปบรรจบกับจุดเริ่มต้นเพื่อเป็นการปิดเส้นพาธ เพื่อนๆสามารถที่จะกดปุ่ม Cap Lock เพื่อเปลี่ยนสัญลักษณ์ของเครื่องมือ Pen Tool จากรูปหัวปากกาให้กลายเป็นเครื่องหมายกากบาท ทั้งนี้เพื่อความสะดวกสำหรับการคลิกลงไปยังตำแหน่งที่ยากต่อการสังเกต และเมื่อคลิกมาจนครบรอบของเส้นพาธก็จะเห็นเครื่องหมายวงกลมเล็กๆแสดงขึ้นมา เพื่อให้รู้ว่านี่คือการครบรอบของเส้นพาธนั่นเอง รูปร่างที่สอง รูปร่างนี้ยังคงเป็นพื้นฐานอีกรูปร่างหนึ่งสำหรับเทคนิคในการสร้างเส้นพาธด้วยเครื่องมือ Pen Tool และจะพบบ่อยกับวัตถุที่มีรูปร่างในลักษณะนี้เหมือนกับรูปร่างที่หนึ่ง สำหรับเทคนิคในการใช้เครื่องมือก็เพียงคลิกค้างลงไปยังจุดที่หนึ่ง จากนั้นก็ให้กดปุ่มชิปค้างไว้ แล้วจึงทำการลากออกไปยังตำแหน่งปลายทาง การลากนี้ก็เพื่อเป็นการสร้างแขนให้กับจุดของเส้นพาธ หรือที่เรียกว่า anchor point ซึ่งการสร้างแขนนี้ก็เพื่อทำให้เส้นพาธนั้นมีความยาวนั่นเอง และเมื่อลากแขนออกมาจนถึงตำแหน่งปลายทาง ก็ให้ปล่อยเมาส์และปุ่มชิป จากนั้นก็ให้ทำในลักษณะเดิมไปเรื่อยจนถึงจุดที่สี่ และไปบรรจบครบรอบเส้นพาธที่จุดที่หนึ่ง เพียงเท่านี้ก็จะได้เส้นพาธที่มีความโค้งสวยงาม รูปร่างที่สาม รูปร่างนี้จะเป็นรูปร่างที่เพิ่มความยากขึ้นมาเล็กน้อยจากสองรูปร่างแรก โดยเทคนิคในการลากเส้นพาธสำหรับรูปร่างแบบนี้ทำได้โดย ให้คลิกลงไปยังตำแหน่งที่หนึ่ง เพื่อนๆจำได้หรือเปล่าครับว่าการสร้างแขนให้กับ Anchor Point นั้นทำอย่างไร จำได้ใช่ไหมครับ ก็เพียงเมื่อคลิกลงไปยังตำแหน่งที่หนึ่ง โดยให้คลิกเมาส์และกดปุ่มชิปค้างไว้ จากนั้นก็ทำการลากออกไปยังตำแหน่งปลายทางเพื่อสร้างแขน และเมื่อถึงตำแหน่งปลายทางแล้วก็ให้ปล่อยเมาส์และปุ่มชิป เพื่อนๆอาจจะถามว่าทำไมต้องกดปุ่มชิปค้างไว้ การกดปุ่มชิปก็เพื่อทำให้การลากแขนออกไปนั้นเป็นเส้นตรง จากจุดที่ทำการลากออกไป ทั้งนี้เพื่อเป็นการควบคุมทิศทางของแขน และทำให้เส้นโค้งนั้นอยู่ในตำแหน่งที่ต้องการ แต่เมื่อเพื่อนๆเกิดความชำนาญในการสร้างเส้นพาธ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ความช่วยเหลือจากปุ่มชิปนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปก็ให้มาคลิกยังจุดที่สอง เรื่อยไปจนถึงจุดที่สี่ โดยทำตามขั้นตอนเดิมเหมือนกับการคลิกที่จุดที่หนึ่ง และเมื่อคลิกมาถึงจุดที่สี่ และได้ปล่อยเมาส์และปุ่มชิปแล้วนั้น ก็ให้เปลี่ยนมากดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ แล้วนำเมาส์ไปคลิกที่ส่วนใดก็ได้บนชิ้นงาน การทำเช่นนี้เพื่อเป็นการจบเส้นพาธที่เรียกว่าเส้นพาธแบบเปิด รูปร่างที่สี่ รูปร่างนี้จะคล้ายกับรูปร่างที่สาม แต่จะมีส่วนที่เป็นมุมผสมรวมอยู่ด้วย ดังนั้นจะมีเทคนิคเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างที่ต้องใส่ลงไปในการสร้างเส้นพาธลักษณะนี้ โดยเริ่มต้นให้คลิกลงไปยังจุดที่หนึ่ง จากนั้นให้กดปุ่มชิปค้างไว้ และทำการลากออกมายังตำแหน่งปลายทาง เมื่อถึงตำแหน่งปลายทางแล้วก็ให้ปล่อยเมาส์และปุ่มชิป จากนั้นก็ให้ไปคลิกยังจุดที่สอง และที่จุดนี้เมื่อทำการคลิกแล้วอย่าเพิ่งลากไปยังตำแหน่งปลายทางเหมือนกับจุดที่หนึ่ง เพราะถ้าคลิกแล้วลากไปยังตำแหน่งปลายทางทันที จะทำให้เส้นพาธที่ได้นั้นมีลักษณะที่ผิดไปจากที่ต้องการ และอย่างที่บอกครับ คือเส้นพาธรูปร่างนี้จะต้องมีเทคนิคบางอย่างเพิ่มเข้าไป คือเมื่อคลิกยังจุดที่สองแล้ว ให้ทำการปล่อยเมาส์ก่อน จากนั้นจึงค่อยคลิกลงไปยังจุดเดิม และก่อนที่จะลากไปยังตำแหน่งปลายทาง ก็ให้กดปุ่มชิปค้างไว้ก่อนที่จะลากเช่นเดิม การที่ปล่อยเมาส์ก่อนที่จะทำการคลิกลงไปใหม่นั้น ก็เพื่อเป็นการกำหนดจุดให้อยู่กับที่ที่ตำแหน่งนั้นเสียก่อน จากนั้นจึงค่อยสร้างแขน โดยการสร้างแขนในลักษณะนี้ จะเป็นการสร้างแขนแบบทางเดียวกับตำแหน่งที่ทำการลากเพื่อสร้างแขน และเพื่อไม่ให้เส้นพาธเปลี่ยนรูปทรงไปจากเดิมนั่นเอง ต่อไปก็ให้เพื่อนๆทำในลักษณะเช่นเดียวกันกับจุดที่สาม และเมื่อไปถึงจุดที่สี่ ก็เพียงคลิกลงไปยังที่จุดนั้นแล้วปล่อยเมาส์ จากนั้นก็ทำการปิดเส้นพาธที่เป็นลักษณะเส้นพาธแบบเปิด โดยการกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ และคลิกลงไปยังตำแหน่งใดก็ได้บนชิ้นงาน เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับรูปร่างในการสร้างเส้นพาธให้กับวัตถุทั้งสี่รูปร่างที่ผมได้แสดงให้เห็น ไม่ยากเลยใช่หรือเปล่าครับ ผมยังมีอีกสามรูปร่าง ซึ่งเป็นรูปร่างที่เพิ่มความซับซ้อนที่ต้องรู้เทคนิคในการสร้างเส้นพาธให้กับรูปร่างเหล่านั้น เพื่อนๆสามารถติดตามชมได้ในวิดีโอตอนที่สองถัดไป แล้วพบกันนะครับ